อยู่กันที่ กลางอ่าวนะครับ วันนี้เรือออกทุกลำเลยนะครับ ทุกลำเลยนะครับแล้วนี่ก็เป็นทีมงานเรานะครับลำที่ไปกับเราก็มีมิสเตอร์คีนนะครับแล้วก็พี่บูมนะคนเดิม เดี๋ยว ฟ้าสว่างยังไงนะครับ จะมา ถ่ายกันอีกครั้งนะครับตอนนี้ก็กำลังเตรียมของขึ้นเรือนะครับวันนี้เรือเยอะมากครับ ต้องหนีมาถ่ายตรงไฟนะครับ เพราะว่าด้านนอกมืดยังมืดอยู่เลยตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีห้าครึ่งครับ เดี๋ยวเตรียมตัวครับผม มิสเตอร์คลีนมิสเตอร์คลีน
มีมีเยอะมีเยอะพี่ ผมผมสั่งมาเยอะ ทั้งหมดเป็นหมื่นล็อตเนี้ย ผมสั่งมาเลยสั่งสั่งกับพี่อ้นมาเลย
ทำแบบกันครับ
อาจดูกวนตา ไปหน่อย และอาจใช้ถ้อยคำไม่ค่อยเป็นนะ แต่คำว่ารัก ที่ฉันมี
เหยื่อที่ใช้นะครับสำหรับชุด คาร์มิซีนะครับชุดแคสนะครับ เหยื่อหกสิบกรัมนะครับแล้วก็ต่อสลิงนะครับ โอ้ยจะ ลื่น นี่ไง
ไง
อืมเอ้ย
นี่ไปวิ่งไปวิ่ง ตีตีตี โอ้โหมาแต่เช้าเลยเว้ยไปเลยนี่ไปเลย
โอ้ ย อินซีพี่
อ่ามีฟิกแคสนะ
อืมไม้แรกเลย
ของแท้ว่ะวันนี้มีคนหมานว่ะ
ของแท้
แค่
ดังๆนี่
ของแท้ของแท้ เดี๋ยวขึ้นก่อนได้ขึ้นก่อนให้ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน
ลำนู้นมีหมี่แห้งไหมอืม
โอ้ย
สายอยู่นอกกองพี่บูม <laughs> ตีไปนู่น
เมื่อวานมันก็อยู่นอกกอง เข้ากองไม่กิน
โอ้ว่ะแต่เช้าเลยว่ะ
เนี่ยอยู่แถวนี้แหละ
สีครับผม ตื่นเลยพี่
Yes,
โอ้ ลำนูนก็โดน หนูลำนูนก็โดน
ตัวบิตัว
ตัว เหี้ยขึ้นไกลแล้วทีนี้
I got first นะ
พี่บูมพี่บูมไปนู่นแล้วนะ
เออไม่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
อยู่แถวนี้แหละพี่
โอ้ยเข้าใต้เรือ ขวาแล้วโทษทีครับ โทษทีครับ
ขึ้นลอยก่อนให้ลอยก่อนให้ลอยก่อน
อินซีครับพร้อม
วางเปิดกล้องยัง
เปิดแล้วครับ
เปิดกล้องยัง
อินซีครับพร้อม
โอ้โห ของแท้ของแท
เอ้
้
ยเดี๋ยวนะ
สวยงาม
พี่บูมโทษที
วานวานวานเอาไม้หน่อยพี่ นั่นน่ะตรงตรง
ป๊อก อินซีนะครับผม
มีคู่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ลองเลยครับพี่
เห็นปะวะ ของแท้ของแท้
อ้าวไม่เห็นเดินเข้าเรือเฉยเลย
เอาตัดเลยเหรอ
เฮ้ย
ตัดเหยื่อทิ้งเลย
เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวดิ
ไอ้ตัดเหงือกไง
อ๋อปั่นไงปั่นไง
ขี่ไม่ที่ผมหยิบขี่ผมไม่ไหน ขี่อะไร ไอ้พี่ถือไป
ชี้ไม่ผมครับ
พี่มีอะไรนะพี่
เออผมยังไม่ได้เอาออกมายืมของพี่ก่อนได้ไหม
ได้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 เอานี่พี่
ผมผมยังไม่ได้เอา
นี่นี่นี่ผมได้แล้วผมได้แล้วได้แล้ว
โอเค ของแท้ครับวันนี้ครับของแท้
พี่เก็บสายขึ้นไป
ได้ครับ
ระวังระวังดูดูดูสายอ่ะหมุนเลยพี่
เดี๋ยวครับ ขอบคุณครับ
หันเล่นนอกเรือก่อนเดี๋ยว
เฮ้ย
โหแต่เช้าเลยเว้ยปกติเขามาบ่าย
อ่าของแท้ วันนี้เอาจริงครับข้าวข้าวก็ไม่ได้ซื้อมาเนี่ย
อ๋อมีซาชิมิแล้วตัวนึง
ไม่ไม่ใช่ซื้อก๋วยเตี๋ยวมา
ผมได้ปลาเก๋าเลย แต่ไม่กดยากที่ไหนเลยนะพี่
เรียบร้อยนะครับ
พี่มี gripper ไหมพี่
เดี๋ยวก็เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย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 พี่พี่บุ๋มมันลง ตื่นด้วย
โอเค
มาแล้ว
ทำการ หมักเนี่ยไล่เลือดนะครับ นี่ครับร่องรอยนะครับ
ไปพี่ภูมิเดี๋ยวผมทำเอง พี่ภูมิตกปลาไป ผมทำเอง
โอเคโอเค
เดี๋ยวผมทำเอง
กุ้งกุ้งกุ้ง
ไปแล้ว
ใช่
แต่เพิ่งชมเองว่าเหยื่อใหม่
อย่าสวยเรียบร้อยแล้วพี่บูม
กันเลย
จะขาดไหมเนี่ยไม่ พี่บูมโดนแล้วนะครับโอ้จับปลาสองมือครับ
แฟนขับไม้สองมือ
เดี๋ยวตัวเบ็ดข้างหลังก็มี
อะไรก็มีตรงขากูเต็มเลยเนี่ย
โอ้ยโดนเหมือนกันเอาเอา
อยู่ฝั่งนู้น
เฮ้ยอยู่ฝั่งนู้นว่ะ เดี๋ยวเก็บให้ก่อน
เก้าเก้า
อะไรพี่บูม เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเข้าใต้ท้องเรือใจเย็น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 โอ้ย
อุ้ย พัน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 
เกยเกยเกยใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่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 เพิ่งนะ
เดี๋ยวสวิงเอ้าคันนี้ก็กินเหรอเอาเอาพี่พี่ผมถือให้พี่ช่วยเขากันโอ้ยเกยใหญ่เกยใหญ่
นึง พี่กระโดดอยู่ พี่เปียดตาพี่อัดตาเปียดตาเปียดตา
สวิง ไปก่อนไปก่อน
เปียดตาเปียดตา
โอเค
อุ้ยอังเกยอังเกย ไม่กดพุทธลงเลย
โอ้ยมันกดวูบเลยอ่ะ เกยใหญ่ครับ อืม นั่นก็โดนโอ้โหโดนกันทั่วหน้า
โอ้โห
ตัดเลยตัดเลยตัดเลย
นี่สดหรือจริง
สด โอ้สดดีกว่ามั้ง
นั่นน่ะ
<laughs> โจบอกเจอแล้วสิ่งที่ตามหา
ว้า
โอ้
เซ
บนเริ่มเลยครับอังเกยครับ
แล้วว่ะ ปืนขึ้น
สุดยอดนี่ขนาดแค่หยิบคันนะเนี่ยยังไม่ทันตกเลยนะ
ผู้เดียวมา
ไม่
โอ้
โอ้
คนละ
หื
กูก็เบบี้วันอีกแล้ว
ม คัมแบ็ก
แต่เหมือนตัวนี้จะใหญ่
We got baby one again อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัว ตัว
Watch out watch out
ตัวนี้ใหญ่
พี่พี่ระวังเหยียบคันข้างล่างนะ
โอ้ not not baby นะ
โอ้โอ้
not baby
สองตัว
สองตัวปลาตู้ปลาตู้
not baby not baby
อัดเลยอัดเลยอัด
ประตูประตู เอาละครับวุ่นวายกันแล้วครับปลากองกินแล้วครับ
โอ้ยใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่
อังเกย
อังเกยแล้ว
Why อังเกย not eating you อ่ะ
เอ้ย อะไรวะโอ้ยคันคันคัน พี่ระวังเหยียบคันข้างหลังนะโอ้โห
อังเกย
ไซส์นี้มันกินจิกนะพี่บุ๋มเนาะ
ใช่วันนี้มันต้อง
มันไม่กินเลยพี่ อังเกยใหญ่แล้วครับ เกยใหญ่แล้วครับสายแพทครับ โอ้โห
คันนั้นเบ็ดรูปเนี่ย
ถังเล็กไปเลยอ่ะ
จิกต่อไป
ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่
ใช้แรงงานต่อไปครับเดี๋ยว ตัดภาพมาให้ดูใหม่นะครับ
มั่วไปหมดแล้วเนี่ย
มั่วหมดแล้วครับพี่บูม
ได้อยู่
อะไรเนี่ย
อัน
บิ๊กวัน
ว่า
โอ้
โอ้ โอ้ โอ้ยใช่
ไปไปไป
พี่บูมตะกั่วอยู่ไหนวะ อยู่ไม่ได้ เอาอีกแล้วนี่ก็โดนโอ้
กองไหน
ได้ได้พี่
เอาแล้ว
อยู่ไม่ได้แล้วครับ
ไม่ได้แล้ว
โอ้
เดี๋ยวดูกัน
ไม่ดิ้งแล้ว อ่าโอเคไหม
โอเคไหม
โอเค
ขึ้นมาอีกแล้วครับอังเกยโอ้โหไซ
ดู my size นะ
ส์
check my size
ปั๊บ
เออเช็ค your size นะ
นับหนึ่ง
ดูสิก้า ว้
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 าว same same
าโอเค อ่
า
same same
าสิบสี่
โอ้ยคันนี้ก็กินอีก
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยครีมอยู่ไหนจะตัดสาย โอ้ยใหญ่ว่าใหญ่ว่าพี่พี่บูมใช่เหรอ เอาแล้วกูจิกทำไมวะเนี่ย เนี่ย
ไอ้รถนี่ไปเปลี่ยนแล้วเนี่ยเขาจะขึ้นร้อยใหม่แล้ว
เนี่ย กูจิกทำไมวะเนี่ย แม่งเอ้ย
หลอกให้จิ๊ก
โอ้โหนี่ครับ
วันหลังมานะกุ้งห้าโล
แพทนะครับ สายแพทนะครับ
ต้องจิ๊กแรงอ่ะ
สายแพทนะครับอังเกยครับโอ้แล้ว
ผมตั้งแต่
แล้วผมทำอะไรอยู่ไม่รู้นะตอนนี้ มั่วไปหมดแล้วครับ
อะไรพี่บูมอะไร
พี่บูมอะไรไม่ขึ้นอ่ะ ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะพี่บูม
เกยนี่แหละ
โอ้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 
ดูลาย
ไล่ไล่ไล่
เกยใหญ่ ตัดดิครับรออะไร
อังเคย หมู่บ้านอ่ะอังเคยหมู่
อังเกยหมู่บ้าน
มา ทุกคนขึ้นรอรอสัญญาณปล่อยตัวใหม่นักกีฬารอปล่อยตัว
เฮ้ยเห็นอังเกยแล้วตาเบ็ดเล็กไปเลยวะ
ไอ้ที่ผมใช้เก้าสามโอนะพี่
ฮะ
แหมคันหมายผมก็ไม่เคยพลาดสักช็อตเลย
ก็ใช่อะเดี๋ยวพี่
เปิดกล้องยัง
เปิดแล้วเปิดแล้วเดี๋ยวรอยใหม่
อ๋อแต่ I will collect everything and send to Pat จะส่ง คิว อาร์ ยอดไหม
พี่บูมในติกไม่มีเหรอขึ้นช่าย
อืม
ขึ้นช่าย กระติกใหญ่กระติกใหญ่ในหน้าเรือพี่บูม
มาใส่แพทนี่มีซาชิมิกินนะครับ
ได้ไปไม่กิน
นี่พี่
แพ้ตามมา กะจะแล่ปลาไม่มีปลากินไหม
พี่วัดไปแย่งเขาอ่ะเขาเฝ้าตั้งนาน
เดี๋ยวเราก็นินทาเขาเขาก็นินทาเราอยู่
เราก็มีครับแม่งก็กดไปเกือบหมดฝูงแล้วเหลือตัวเดียวเนี่ย
เออพี่พี่ต้อมกดไปหมดแล้วเหรอ
เออยังแซวอยู่เลยว่า
แต่สละกินตลอดเลยนะ
อะไรนะ
ไม่เจอเลย
สละ
เราไม่เจอเลย
ผมผมโดนสละตลอดเลยนะแล้วก็เห็นปลาขึ้นก็เลยไปตกลูกปลาน่ะ
โอ้
โอ้
ไม่ได้ไม่ดูเลย
อุตส่าห์ถอยมาใหม่ด้วยสควิดดี้โดนกัด
ไม่อยู่
ไม่อยู่
ผมโดนผมโดนแต่ลูกกระจอกอะ
สควีดเจอลูกประคำ แต่ฮาสุดคือช็อตที่เจอป๊อตมุดลงรูใช่ไหม
เออโอ้โหเฮียแม่งกูอยากจะพูดเลย ไอ้ป๊อตมุดลงรูเนี่ย
กิโลห้าโล
มีมีดระดับปรมาจารย์ด้วย
น่าชิม
คู่นี้เท่าไหร่ คู่นี้ไม่กี่ตังค์ถูก
อันนั้นเดบะ
พันพันกว่าบาท ต้องถ้าอีกเล่มหนึ่งอันนั้นน่ะไม่ไหวสองพัน
Sashimi must have the correct knife.
อ่า very good นะ Today โอเคนะ enjoy
เยอะไหม
ถามไข่ถามมิสเตอร์คีนเหรอ
กินเบียร์ไหม
อ่ะมีไหม
ไม่ใช่ว่ากินไหม
ไม่ได้กินไหมมีไหม
นี่ก็หยิบ
แท้ของแท้
ไอ้ไอ้น่าใช่ไง
trim สวยงาม
สุดยอดสุดยอดเลย
สุดยอด ไอพี่ไม่มีใส่เนี่ยเฮ้ย คอมพิว
เชฟญี่ปุ่น
อ่า
ทางทางทางไหนวะ
โอ้โห
ถ้าระหว่าง เลือดดีๆช่อนทะเลกับอันนี้อันไหนอร่อยกว่ากัน
ก็ได้นะ มันคนละแบบ
โอ้ยช่อนทะเล
ช่อนทะเลซาซิมิอร่อยนะ
สัมผัสมันคนละแบบ
Very nice.
อ๋อพี่อ่ะพี่อ่ะแร่เดี๋ยวให้มิสเตอร์คีนพูดจะได้เป็นเชฟจากเหมือนเหมือนต่างชาติ
ไอ้ไอ้ไม่
นี่ได้เสียงพากย์ในฟิล์มแล้วนะ
อ๋อ I pretend to be customer
อ่า master chef อ่ะ
ชิ้นโคตรใหญ่เลยอะแม่งสะใจเลย
ช่ำ
คมกริบ
แล้วเหนื่อย
สดกว่านี้ไม่มีแล้วนะ
ไม่ใช่เหนื่อยๆด้วยนะซดเบียร์นี่มันไม่มีขมอ่ะ
นี่กลับเร็วทุกวันนะมันนั่ง
เออเดี๋ยวนี้บ่ายสามกลับแล้วนะพี่ จะได้ขับรถไม่มืด
ตัวมานั่ง
มีป๋องเดียว only one
อ่า for for you
รอบที่แล้วโดน
แล้วกูเรากินดีด้วยนะ
เออรอบที่แล้วผมกูเราแม่ง แล้วผม
พี่เอานี่พี่เอานี่
แล้วแล้วผมไปอ่ะ พี่ไปผมไปซ้ำก็เจอแค่ตัวสองตัว ไม่ได้แบบเจอแบบเยอะๆแบบนั้นนะ
วันนั้นอาจารย์โจก ตกมาปีนึงแล้วยังไม่เคยกินซาชิมิสักทีเลย
ไอ้ที่รีบขับเรือตามกลับเข้ามานี่ใช่เลยนะ รอรอ
คือเหมือนรู้เลยอ่ะ
แล้วมาอย่างไวนะ
แล้วเหมือนพี่ต้อมรู้ว่าเวลาแบบเมาส์ถึงนะ มาแล้ววอกด
มาแล้ว โอ้ ว้าว
แม็กสองปีเลยอ่ะ
โอ้โห เกลือด้วย
คุ้มแล้ววันนี้
นะ
Chef's Table ต้องมาตกปลาสักครึ่งปีอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเอาไปโม้ให้พี่ปั๊บดู
เนี่ยเอาคลิปผมไปเลยเนี่ย
พี่ปั๊บกับกับไต่น้ำ
Try try.